ครับผม
ไอ้สิว่าหยัง
เขาเอิ้นว่าสูตรนกผัดน้ำแข็งครับผม
เอ่อ ไอ้สิว่าหยังแสบแห้งแสบแห้ง
เอาดิต่อไปพุ่นนี่
เขาเขาจะเลี้ยงข้าวนะ
อ่ะมัน
เขาจิเลี้ยง
แสบคัก
ผ่านหน้า
เขาพา
แสบคัก
บอลแต่มันไม่ถึงเขต
ไปบ่คนลงบ่แล้วต่อ
สวัสดีครับ อยู่กับซองแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับมื้อนี้ครับกับทีมงาน กับบรรยากาศมาแคมปิ้งครับมาแคมปิ้งกินบรรเขาตั้งบรรยากาศ อีกประมาณสองสามคนกำลังล่าหนูมาอยู่ครับ ว่าสี่พากันให้เรากินอยู่นี่ครับเบิ่งกับบรรยากาศรอบๆครับ เป็นอะไร กองไฟใหญ่ๆ กับเด็กน้อยจำม่ำจอมอ่อนอัวได้นี่ครับ
สวัสดีครับ
เออซื้อว่างใดครับ ซื้อว่างใด
ฮะ
ซื้อว่างใดครับแนะนำตัวดู
สวัสดีครับผมชื่อยุชวานะครับ
นี่ครับจอมอ่อนอัวครับจอมอ่อนอัวเขาบ่เข้าใจหรอกว่าคำอ่อนอัวไว้แปลว่าหยังอ่อนอัวแปลว่าอะไร
ไม่รู้
ตอบตอบความคิดเราความคิดเราคิดไปยังไง อ่อนอัวคือหยัง
อ่า
ความคิดความคิดความคิดโย
เหมือน อ้วนนะ
อ่อนอัว
อ้วน
อ่อนอัวแปลว่าอ้วนใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวอธิบายนอกหลังไมค์นะ
คิด อ่า
ว่าอ่อนอัวแปลว่าอีหยัง
ผมไม่เข้าใจ
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบรรยากาศรอบๆครับมามาครับมาเบิ่งหนึ่งเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งเข้า
ควัน
เบิ่งน้ำกันนะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่
เนี่ย
หนูก็ได้
ควัน
นี่ละตัวหนึ่งกำลังล้นอยู่ ห่วยห่วยหมอเขาคือเอียงซะละ
มันบ่
อีมันบ่
อยู่ได้อั่น
มันบ่อยู่เดี๋ยวถาเพิ่นก่อน
เฮ็ดไม่ตัว
หมอเขาความนี่สวัสดีครับด้วยนี่ เอาเอาได้อยู่ถาเขา โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามอีกตอนฉากตอนเฮ็ดกับเขาครับว่าเขาสิมีเมนูอย่างเนาะ โอเค พี่น้องครับ ลืมโคกลืมโคก เดี๋ยวยองบักพริกก่อนสิพาตำบักหุ่งสูตรไหม ตามสภาพแล้วครับ ตามสภาพ โอ้ยใครสิว่าหยังเนาะเอา ลงก่อนเอาลงเอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่ละเขาสิยองกันได้นี่ละ อ่าบักพริกบักพริก
อุปกรณ์ใช้นี้นะครับ
เออพริกพริกพริก
แล้วก็เราใช้
เดี๋ยว กระเทียมอย่างน้อยนะกระเทียม
กะละมัง
โยไม่ได้ โยเห็นไหม
เดินนะเดินเดินระวังกันด้วย
เห็นนะให้เห็นลุงบนนะ
เดี๋ยวผมปิดเลยนะไฟอะ
ฮะ โอเคมันเป็นยังไง โอ้
ถ่ายใหม่ดีกว่ามั้ย
เฮ้ยลุงว่าไม่โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไร นะครับ โอ้ย ลืมโคกลืมโคก ยองกระเทียมใส่ บักพริกกับยองใส่ถุงนี่แหละครับนี่ เอาได้บาทเนี่ยสิปรุงได้บาทเนี่ย
พอดีเลยเนาะ
ซ้อนกับบ่มี
ได้อาหารพอดี
เอาชูรสลงอย่างน้อย ตำมะฮุ่งได้นี่พี่น้อง
เดี๋ยว
ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่ง
ว่าพระเจ้าประทานให้
น้ำตาลจักหน่อย
ระวังมือนะเจมส์ระวัง
น้ำตาลเนาะน้ำตาลน้ำตาล
เดียวกันทั้งงัวทั้งงูหมูนะ
ตำมะฮุ่งได้นี่
เอาแม่ดาวหนู
บักนาวบักนาวอีกหน่อย โอ้ยมีดคือคมแต่
เพราะว่าเพราะว่าหยังรู้ว่าไอ้เบิ่งแล้วหนูมันหนูหนูมันบ่ค่อย
อย่างเฮาเฮาเอานกน้ำ
น้อยอีกหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่ค่อยคือเลย
ดีนะเฮาเอาเอานกน้ำ
น้อยจากหน่อย หมดจากหน่อยแล้วเบิดหน่วยเลย เอาไปสิว่าหยัง
บ่ได้ก็บ่ได้กิน
เอ๊ะคอยลืมีทายภาพตาเว้าส่งให้อาจารย์หาร้อยวะ
บ บมาไหม เห็นมาพี่น้องบักนาวสดสด
ไอ้ตัวต้องจัดอยู่ใกล้ๆผม
นาวสดสด
บ่เกี่ยวเราไม่ได้บอกนะ
เอาบาดนี่น้ำปลาลงจักหน่อย
อย่าว่าพ่อนำเงินคน
ก็มื้อนั้นจะบอกให้จับตัวเมีย
เอา
เว้ยตัวนี้ละหุ่น
น้อยมากเลยนะครับ
อ่าจักหน่อยเอาปลาแดกไปใช้บาดนี่
เนี่ยตัวนี้ละก็บอกก็บอกอ่ะ
ก็มื้อนั้นเจ้าบอกข่อย
ตายตายตาย
ตัวเมียไปก็ยังเสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้
มันมันงามแล้ววะ
ปลาแดกได้ครับปลาแดกเด้เห็นปลาแดกป่ะครับ
ปลาแดก
ปลาแดกปลาแดกปลาล่าปลาล่าปลาเมียอยู่ใส่ปลาเมีย
อันนี้ครับ อ่า
ปลาเมียเสีย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าทริปหน้าต้องใส่เยอะ
ปลาเมียเสียปลาเมียเสีย
ไม่มัน มัน
เอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ละถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวมาเอากัน
ทริป ทริปหน้านี่ใส่ใส่มาเหมือนเลย ใส่ไหลมาน้ำ
เออ
กลับมาแล้วครับ
ฟอง
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีป่าเด้ ถ่ายถ่ายภาพ มองหันเองคาโก
โอ้ย
มองมองก้อนเฮาสิเลี้ยวขวาว่ามองเขาเทปูนน่ะมอง
เอาปลาแด กจวดเข้าไ
ปลาร้า
เคยเทถนนไหมเออ
ป ปลาแดกหรือว่าป่าเมีย
ตับตุบตับอยู่ปะคอ เขียดไหมงุ้มเขียดไหม
ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้า ปลาล่าครับปลาล่า ปลาเมียปลาล่า
เมื่อยบ่เมื่อย
โอ้ยเฮ็ดแนวไหนเอาแนวนี้ละ
โอ้ได้หลายโลอยู่ติ
คักคักคักพี่น้องครับ
ย่าง ย่างหลาย
มันบ่มีโคก
พระเจ้าสิมาท่านหลายโลอยู่
ลืม ไปสิว่าหยัง
ไอ้พ่อ
ตำบักหุ่งสูตรไหม
คือแบบ
ชัดเจนบ่ครับชัดเจนบ่ครับมือกล้องชัดเจนบ่
ส้มตำใช่ไหมเนี่ย
เดินไกล
ชัดเจนครับ เดี๋ยว
อ่าชัดๆเลย
ซูมเข้าไปเลยนะครับ
ตำบักหุ่งสูตรไหม สูตรบ่มี
ทำไมมีครก
มัน มันบ่มีโคกครับพี่น้องมันบ่มีโคก เดี๋ยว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  โอ้ยเห็นแนวไหน
ถ้าไม่มีกะละมังก็คิดเอาเองนะครับ
เออ หืม คนบ่ได้เนาะครับพี่น้องคนบ่ได้แหมเอ้า อืม เบิ่งเบิ่งคักๆมันตำบักหุ่งคือก้อยบักหุ่งอะพี่น้อง เออ ชัดเลย เบิ่งมันสิเป็นแนวใด
ไม่มีขี้มือด้วยนะ
เออเราใส่ถุงนะครับเราใส่ถุง
ใช่ ไม่มีขี้มือ
อืมบ่มีขี้มือ <laughs> โอ้เบาคือเนาะโย
<laughs> ครับ
หลานสุดที่รักครับไทยให้ หลานสุดที่รักไทยให้ครับ ซอยกันทำมาหากินเนาะครับเนาะ
อร่อย
เป็นตาแซ่บบ่ ไอ้สีว่าหยัง
ไม่มีหรอก
เอาซิมันกันนะ
โอ้ จิ้มเลย
โอ้ คัก
อร่อย
ไอ้สีว่าหยังเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันเบิดแล้วเนาะ เอาอีกเอาอีกคนคนคน
<laughs>
จะได้เทได้บัดเนี่ย ไว้หันละไว้หันเอาถ่ายถ่ายถ่าย
ขายแล้วเนี่ย ขายเนี่ย
ถ่ายอยู่ไหม
ขายอยู่
โอเคโอ้ยเนาะ เป็นเนาใดเนาะพ่อใหญ่บ้าน อืมเอาละเอาละ อ๋อสะเราบัดเลย
อันนี้คือส้มตำ
ส้มตำ
มะละกอ
สูตร
สูตรไม่มีโคก
สูตรบ่มีโคก ส้มตำสูตรบ่มีโคกครับ ส้มตำสูตรบ่มีโคกครับ
อร่อยแน่
สูตรขยำขยำครับ อืม อืม เอาเรารีวิวสิรีวิวชิมดิเป็นไงเป็นยังไงเป็นไงรีวิวด้วยเอาซิมบังด้วย
อ่ะอร่อยมากครับ
เป็นไง
อืม
แซ่บวะ
ผัก
คักวะเอาถือมาถือไปเสือพ่อถือไปเสือพ่อ ยกไปยกไป
ไม่ใช่ตกนะ
เอ้ยเอาไปไปถือไปดีๆเว้ยเว้ยเว้ยเดี๋ยวนี้ล่ะ เว้ยเฮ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 ้ยเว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 ้ย
บรรยากาศป่ะครับบรรยากาศป่ะครับ
เว้ยสุดยอดครับไป
เก็บหอดฟืน
ไปไปถือไปดีๆ เอาเอาไปเสือพ่อไปเสือพ่อ
นี่
มาพ่อ
เอ้ยเอาน้ำลูกได้หันมันสิขวมได้หัน
โอ้โห
โก้บานฮาน
เอาครับ
โอ้โอ้ปานห่านมาเนี่ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เอาขวดเนี้ยมา
เป็นไงนะครับ บรรยากาศต่ำหุงบ่มีโคกครับ
อร่อย
เอาพี่น้อง
ฉันบ่เสียบไปหาหมอท่านบ่ครับ
อ่าล้อหมุนได้อยู่ครับ เอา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  โอ้ยบรรยากาศสุดยอด
เดี๋ยว
เบื้องหน้าผู้ใส่ไฟครับ เบื้องหน้าผู้ใส่ไฟครับหน้าผู้ใส่ไฟ
ยาว เฮ้ย
เฮ้ย
ใส่ไฟแบบใดวะ
เดี๋ยวขยับไปนิดนึง
เดี๋ยวเอาช้อนเลยพ่อหน่อยช้อน
สุมไฟสุมไฟ
ไอ้บ่อยากเชื่อสาย
เอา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 
เอ้ยช้อนอยู่นี่
ตา
มาเบื้องหน้ากุ๊กเขา
เฮ้ยเฮ้ยเอาย้ำมาพี่นะครับเด้อย้ำมาพี่
สัมผัสนะครับสีเฮ็ดเมนูใด
เฮ้ยมันนี่มันออเดิร์ฟนะนี่
ผัดครับผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเป็นป่ะครับ
มันไม่ใช่ อาหารหลัก
อ่า จัดเลยครับจัดเลยไผชีวาหยัง กับบรรยากาศทองทุ่งครับ
เฮ้ยนวดมกเย็ดตายกันนี่นี่นี่นะ
อ้าวอธิษฐานครับอธิษฐาน
เอาเอา
อธิษฐานครับ พี่ดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลาที่เรามีเวลาที่ดีด้วยกันขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารที่ประทานให้แก่เรา เรารู้ทุกสิ่งเป็นมาจากพระองค์เราขอฝากค่ำคืนนี้และเวลาที่ดีต่อกันและกันในการสามัคคีธรรมด้วยกันขอบคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้า
แม่น อ้าว
โอ้
เป็นไงครับรีวิวรีวิวตำบักหุ่งกันแบบขยำนะครับ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เออขักขัก
เจ้าเจ้า
ไอ้
ใช้ซิมกันนะ
งานบอแมนบอจะย่องเด้
คือครับคือคือ
โอ้ยเขา
คือคือครับผม
เอาเอาเอา
เอ้ย
ตักเครื่องมา
เอาซิมดูซิมดูซิมดู
อะไรนะโอ โอ้แซ่บแซ่บ เดี๋ยวนี้
การสวยๆเลย
ตักถ้วยมาเลย
ถ้วยถ้วยเอาใส่ถ้วย
ยังวะ
ครับถูกยังครับ
ยัง
ได้ไหมพี่เดียว
เอ้ย คุณจู พี่รอจากอย่างนี้น่ะ เฮ้ยพี่เขาเดี๋ยวมาสวยกันนะ
กับบรรยากาศครับ เขาเหนียวในรังเขาในรังเขา
เออ
โอ๊ย
เอ้ยมีห่อหมกด้วยเหรอ
เกือบไปแล้ว
ห่อหมกมาเอ้ยให้ก๊อฟ
โอ้ยคัก
อุ่นดิ
กี้เขากี้ว่าข่อยได้เอาเกลือมาบ่
คักคัก เอา
มีมี
จัดจัดจัดเส้นแสบครับเส้นแสบเส้นแสบ
มีหอดเกลือล่ะมีน้ำตาล
อืมเดี๋ยวหมดแล้วนะ
นานล้านยังครับ
เกลือน้ำตาลนี้
เอ้ย
นี่สิว่ากินมาจาก
เอาลูลี
ลอง
เอาไม่ยังไงมั้งห้องดวงห้องดวง
ลูลี เอาลูลีลูลี
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮียตายเนาะลูลีลูลี
โอ้ยหน่อย เอาสร้าง
อันไหนครับ
มันมี
พี่ดอม
เอานะเขาอันนี้เราจะได้
เอานะ อย่านะมันฉี่เข้า จะปั่นในมือเจ้า
อันนี้หมกปลาช่อนวะปลาซิว
ข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ปวปลาซิว
เดี๋ยวดูดูดู
จาก จาก
ปาด
หมวดเลยเด่นนี่ไหม ของแท้อีหลี
อายห่วยห่วยไหม
พูดมือจนสั่นมันไหม
ปวดพ่อเนาะ คัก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 
Thank you.
คักคักคัก กับทีมงานครับอันนี้ทีมงานอีสานต่างแดนน้ำกันได้นะครับ <laughs> มาอยู่จังหวัดนครสวรรค์ มาหลายพื้นที่ครับ หนองบัวก็มีร้อยเอ็ดก็มี
เจ้าก็อีน้องบัวอยู่
หนองบัวลำพูแหมแต่ว่าตอนนี้อยู่นครสวรรค์
เออโหดีเด้อเขาจะทะเบียนบ้านถูกจับ
กินได้ไหมลูก
นี่จังหวัดของเป่าบุญจินบ่นี่ บ้านเดียวกับเป่าบุญจินอยู่บ่
จังหวัดยังครับ
ยะโส เอ้ยซ้ำนี่ก็เอา โอ้ย thank you เด้อ
เอลเออะไรอยู่ดิ
เอาเอาเอา
โอ้สุดยอด
ไผก็ได้ไผสิว่าหยังคักบ่ครับ
สุดยอดฮะ
เอาเอาหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะ
แต่ปะ
พอดีเดี๋ยวเขาสิกินเบิดก่อนครับ
บนบนบน ไปทางหัว
มาพี่ก่อนติอุ้ยเนาะ
จิ้ม
ว่าสิไปกินให้น้ำบ่ได้ก็ได้เอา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 
ชิมส้มตำนี่อร่อยปะ
อุ้ยเฮ็ดหยังนี่ครับถามหน่อยเฮ็ดหยังนี่อันแปลๆนี่
ไอ้ไปแต่กี้เขา
อืม คักคักคัก ใส่ได้บ่ครับตำหุงบ่มีโคกครับ
มันได้ได้
ออเดิร์ฟแล้วเนี่ย
บ่ใส่บ่ได้ครับใส่บ่ได้อย่าใส่เถอะ เขาเรียกว่าตำมะหุงขย่ำ
เบิดเบิดแล้วบ่พี่
อันไหนครับ
บ่ฮู้
เบิดครับมีสองหน่วยน้อยๆซ้ำนี่ล่ะพอหอมปาก
แยกอยู่แยกอยู่
มันมีอีกเลยเด้ในถุงไหมเขาตับมาแล้ว
ย่ำไปแล้ว
นะ
ตับเขาตับมาแล้ว
นี่หน่อยๆหนึ่งเฮ้ยได้ครับจัดให้ได้ไม่ใช่ปัญหา
นี่บ่ข้าวเหนียวมันเลย
ครับ ปลากำพร้าตัวหนึ่งครับ มีตัวเดียว
กำเสียบเลยวะ
บ่เหลือแล้ว
ปลากำพร้า
นอนมาเสียมึงได้จังม่วงเหรอที่สุ่มเหมือนไหม
อืมหนูสองตัว เอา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 
สวยเย้าทิมเด้อสวย
โอ้ย ไอ้มันสิแซ่บกันย้อนหยังฮู้บ่ มันยางหลายโลเนี่ย
ยางว่าจะบุญเนาะ พระเจ้าประท่านให้หลายโลกขนาด
โอ้ขอบคุณพระเจ้าติได้หลายโลขนาดติ
นูอ่ะ นูอ่ะ นูอ่ะ
ยังไงยาง
ขอทานเนาะเอาเอาเอา
ถ้ากิโลก็ยังมีไอ้เนาะ
คณะใดครับคณะใด
ซุมืออันเขาบ่ให้ไปหมูกระทะตัวมันโควิด
โอ้ก็เลยมาเล่นตลกอยู่นี่
ก็เลยมาน้ำปลาน้ำดงนี่ล่ะสำบายใจ
เออ เอาเอาเอาไฟสีว่าอย่างเนาะ
แต่พ่อมื้อนี้บ่บ่ได้บ่ได้หลายปานใดเด้ให้พ่อกิน เพราะว่าหยังฮู้จักบ่ มันกักตัว
ว่าหยัง
อุ้ยหนูอ่ะ
มันกักตัว
เอาเอาเอา
สงสัยกักตัว
มุกนี้ได้มุกมุกมุกนี้ได้มุกนี้ได้
คือคืออยู่
เอาพอได้พอได้พอได้
ไป
ไอ้ซุ่มนี่ซุ่มซุ่มแหกซุ่มแหกเคอร์ฟิว
เขาคือซะเดี๋ยวให้กินผัดหนูน้ำ
นี่เด้พุงนะ
เอ๊ะ
ข้ามุก
ถ่ายดิเล็กหีบแม่
เฮ้ย
ใครผัดได้กินเนี่ยนกเนี่ย
เรา เราฟังรู้เรื่องกับเขาไหมเราอ่ะ
ใครจะผัดได้กินอ่ะ
ให้ผมไม่มีมุกเลยนะ
พี่เดียวฮะ
นะครับจักว่าหยังมาเลย
เราคนที่ไหน
คนทุกที่ครับ
โอ้เยี่ยมผ่านแค่นี้ก็ผ่านแล้ว ไผสีว่าหยัง
เอาเขา
เฮ้ย
โอ้โจกแบบนี้มันถอนแห้งเนาะ
ฟัง ฟังจากโอว่าเมื่อกี้เนี่ยคือตรวจเลยว่าเป็นหยังหนูมันก็บ่ออกมา บาดนี้ที่มันล็อกดาวน์
เกิดสวด
อันนี้กับมาน้ำเขาอยู่
มันล็อกดาวน์ ไอ้ที่สองตัวที่ตายบ่ยังนึงดอก มันแหกออกมา
เออมันฝ่าฝืน มันฝ่าฝืนกดเฮ้ย
มาน้ำเขามาน้ำเขามาซากันยังมาอยู่
ยังไข่ตัวนั้นน่ะมันรอด เกือบตายคือกัน
เป็นไงบ้างครับ
โดนบอกว่าเดี๋ยวเขาล็อกดาวน์
โยชวาสนุกไหมครับวันนี้
งานว่าบอกแล้วบอกแล้วมึงอย่าฝืนฝืน
สนุกป่ะครับ
เผ็ดนิดนึง
แล้ว
เผ็ดนิดนึงลุงว่าไม่เผ็ดนิดนึงแล้วดูสภาพอย่างนี้น่าจะเผ็ดเยอะอยู่
ศิลปินกูก็หิวเขา
ศิลปินเงียบเลยว่ะ หาไม่กี้กี้ก่อน
เอาเอาเอา
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟนี่
คักคักคัก
เสียงดับอ่ะยิง
พี่น้องครับโคกบ่มีคือเก่าแล้วครับสิเอาสูตรใหม่ได้ป่ะที่นี่เบิ่งได้ว่าผมสิเฮ็ดแนวใด มันสิเป็นคือผมคิดบ่
เฮ้ยน้ำโค้กไปไหนวะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งได้อพี่น้องลองเบิ่ง
โค้กหมดแล้วเหรอ
ลองเบิ่งลองเบิ่งอันนี้สิตำเด้นี่แต่ว่าสิบ่ตำ
กินไปแก้วเดียว
เพราะว่ามันตำบ่ได้ บ่ตำบ่ตำ เก็บใส่ไป ใส่ไป
ทำไมไม่ใส่รองเท้า
เดี๋ยวบักพริกเดี๋ยวเฮายองเอาคือซักผ้านี่ก็ได้พี่น้อง
หาไม้อยู่
อืมตรงนี้ไปเลย ตามสภาพเนาะพี่น้อง
เป็นฟันในจักรวาล
เราต้องมีการดัดแปลง และพลิกแพลง ว่าสั่นเพิ่นว่า
เป็นฝันไว้ข้างฝา
ไปสิว่าหยัง ตะไคร่นี่เฮาเอาใส่แต่ผัดนกคือใส่ผัดหนูนำนี่
ใจเบิดละนั่งหัวเข้า
ทำอะไรตอนนี้ ทำ ส้มตำอีกแล้วเหรอ
ขอล้าง
อืม
อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
อันนี้จะผัดนกครับ
ผัดนกเหรอ
ครับแต่ว่าเราจะใช้สูตรใหม่เพราะเราไม่มีที่ตำครับ
ขอน้ำล้างมือเลยครับ
เอ่อเดี๋ยวครับ เอา โอ้อ้วนอ้วนเนาะ
ไว้ไว้กี้ของกี้นะ
พ่อใหญ่นี่ศิลปินหิวเขาว่ะ เอาบัดนี้
ขอบคุณครับ
ศิลปินกับคนนะครับจิ
ครับ กับคนเนี่ย เอาห่อเอาอย่างละเฮ้อใส่อุดมกวดเอ็มร้อยตัวนึงหัน
เอ๊ะห่างห่างที่กัน
น่ะน่ะน่ะ
โยไปเอามาให้ลุงเอามามาให้นะครับมาให้นะมาเนี่ยอ่า
โอ้ไม่เหมือนที่คิดเลย
อ๋อ เหมือนครับเหมือนเหมือน มันต้องเหมือนที่คิดครับ
พื้นดินบ่ดีบ่
ฮะดินเลยบอกครับเอาต่อต่อต่อมามาพี่พี่มีต่อมีต่อ ตามมาครับตามมาตามมา
ใช้ก้อนหินเลยใช้ก้อนหิน
มามามาพี่ครับ เอ้ยไอ้สิว่าหยัง ตามสภาพครับพี่น้อง พากันลืมคือพากันตั้งใจบุ อยากได้บรรยากาศดีให้จังได
เอาอ่านเพลงนี้ได้ไหม ฮัลโหล
นี่ครับเวลาเข้าของป่าครับ แก้สถานการณ์ครับ
ผิดแผน ต้องแก้ปัญหาได้ครับ
เราต้องแก้ปัญหาครับ อยู่ในป่าบ่มีโคกเด้ครับบ่มีสากเด้ครับ
โอ้ย ซี่เนี่ยซี่ เสียงซี่เนี่ย
แต่ตอนี่อาจสิมีให้อยู่ครับ เดี๋ยวเขาไปลักตัดไม้ครับแถวนี้ก็ผู้ใดบ่ฮู้ครับมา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 ลักตัดให้
ไผสิว่าหยังเอาครับอันนี้ พอได้แล้วนะครับมาตามมาตามมาตามมา
แต่อาจสิหายากแน่กับขวดเอ็มร้อยนี่แหละครับในป่า
ตามมาตามมา โอ้ยดินบ่เขาหรอกพ่อเนาะ
กองกองไฟนี่เฮาต้อง
เออพี่น้องครับ
งามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บรรยากาศดีครับหนาวกำลังดี
บ่ท่านได้ครบได้เนี่ยครับบ่ท่านได้ครบเดี๋ยวนะ
บ่ทันได้ครบครับเนี่ยครับ
รอพริกก่อนครับ
กำลังโอ้แต่มีกระทะครับในป่า
อันนี้บ่ท่านฮ้อนดอก วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ตัวดำกาย บุกพริกก็กินได้จ้างพริกลายรอบละ
เอาเก็บบรรยากาศไปรอบๆไปก่อนก็ได้ครับ
พริกลายรอบมาได้ของกี้
บรรยากาศได้ครับเด้อเนี่ย
สุราเรื้อรัง
เบิ่งครับ คุณนะนักร้องก็มีครับ ศิลปินครับ
หาใส่ไว้แล้ว
จับจับกีตาร์ปั๊บเป็นเพลงเลยครับ บ้านได้ร้องอยู่ ว่าธรรมดาเลยครับ
ธรรมดา ไม่ธรรมดายังไม่เต็มใช่ไหม
<laughs> มันไม่ค่อยเต็ม <laughs> ครับปกติก็จะเต็มหน่อย
แล้วโต๊ะบอก
เอาวิธีตำบักพริกเขา
บรรยากาศครับบรรยากาศทีมงานครับ
เขาบ่เอิ้นตำได้ครับเอิ้นยอง
โอ้มือนี้ได้หลายโลครับยางเนี่ยครับบ่แม่นหยัง
ไผสิว่าหยัง ออก
ยางครับผมหลายโล
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับผม
โอ้
อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
อันนี้ยองบักพริกครับ
ย่องบักพริกครับโอ้ซักบักพริกซักบักพริกครับผม
ได้อยู่ได้ครับได้อยู่ วางไหน
เอาแก้สถานการณ์ครับเฮาบ่มีโศกมีสาก
วางหนึ่งกับยองเอาแล้วนี่แหละครับบักฮุงครับ
ย่าง
เบิดเกี้ยงกับตับนี่แหละครับ
โอ้แซ่บคักครับ
สับเลยไหม
เอามาวันนี้นำมานำมาบ่เห็นหู
ว่าหั่น
ฮะ
โอ้ใส่วิธีเอาลงไปก่อน อ่าเดี๋ยวได้มาเนี่ย
โอ้ครับคือคือครับคือคือคือสิแก้สถานการณ์ครับผม
เอาสุมไฟให้ไปครับสุมไฟให้อ๋อได้เราไฟได้แล้วเดี๋ยวนะ
นะ
ไม่เขาจะสับไง เออเขาจะผัด หนูหนูอาจารย์
บรรยากาศรอบๆไปก่อนนะ
หนูเอาเมนูไหนครับ
อุ้ยผู้ช่วย
ทำอะไรอาจารย์หนู
หลานสุดที่รัก
ถาม
จะย่างหรือไง
มามามา
ย่างก็ได้เก
ย่างปะ
อืมย่างใส่เกลือย่าง
มาเลย เอาออกมา
ถือมาครับถือมาถือมา
เอาเอา
ผู้ซอยผู้ซอย ตั้งเลยครับ เดี๋ยวนะโอเค
ตั้งได้ยังไง
อันนี้อ่าลงกลางเอง
เอานี่ขอจี้
โอเค
ไม่ตกใช่ไหมน่ะ
นะครับเชฟครับเชฟสี่ครับผม
ครับผู้ช่วยโยสวา
เชฟสี่ครับ
หมูอะต้อง
เชฟสี่ครับผม
ใส่แค่เกลือพอ
แก้ปัญหาไปก่อนครับ
เชฟซี่อีสานพัดถิ่นครับผม
อีสานต่างถิ่น
อีสานต่างถิ่นโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับประท่านโทษหลายๆ
เห็นไหมเห็นไหมยังพูดด้วย
แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ
นี่นี่นี่
นั่นไผสิว่าหยัง ผัดตามสภาพครับแต่ว่าน่าสิโอเคอยู่ครับ
มีคนละเพลง
อ๋อ
ระวังร่วงนะนะมันเป็น
มาเบิ่งกระทะใกล้ๆนะครับระอุระอุ เฮ้ย
บรรยากาศหาดาวครับผม
หาซื้อได้ยากครับมีเงินก็หาซื้อได้ยาก
นะฮะ เตาโบราณครับเตาโบราณนี่สูตรธรรมชาติเลยครับผม
กันต่อแล้วมั้งแบบนะ
นะครับเบิ่งกระทะไว้เด้อเดี๋ยวเชฟไปหาเครื่องปรุงก่อน เอาผู้ซอยเยี่ยม น้ำปลาเอ้ยน้ำตาลจักหน่อย ชูรสสักหน่อยชุบชุบชุบเย้
ผงนัวครับผงนัวขาดบ่ได้ครับผม
อะไรเนี่ย
ขาดผงนัวนี่บ่ได้ครับผม
น้อยน้อยหยอก
ยังก็จังแซ่บเลยวะ
เฮ้ยหลานสุดที่รักนะน้ำตาลจักหน่อยชุบชุบ อ๋
ผงนัวครับ
อ อ๋อ
ผู้ช่วยระวังนะเดี๋ยวจะให้กระทะคว่ำนะ
ให้กระทะความเด้อ ใบกะเพราล่างเรามาเลยครับ ล่างมาแล้วไป
นอนแล้ว
เจ้าของยังไง
เอ้ยกำลังจะไปคั่วไปเรื่อยๆครับ
ช่วยหน่อย
มา
นะ
นะ
ระวังร่วงนะ
อ่ะไปลุงเอง โอ้ย เคยได้ยินบ่ครับว่าควรไฟ ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใจว่าซั่น เฮ้ย
มันก็กินจะกินหมดเลยไงเล่า
อืม เป็นไดพี่น้อง เป็นได อืม เอาบรรยากาศรอบๆได้ครับไปเรื่อยๆเราจะตากล้องได้แล้วครับเดี๋ยวไปทางไหน อืม แหมกระทะร้อนๆ อาหารธรรมดาธรรมดาแต่ว่าบรรยากาศนี่หาดาวเป็นบ่ครับ
ถูกต้องครับบรรยากาศห้าดาว
หาซื้อได้ยาก
เดี๋ยวเลยกิน
อืม
นักแต่ขอจะทำนะ ว่าไง
น่ากิน
บอกเรื่องเขาเสียมันกรอบเลย กัดเข้าไปคำเดียวอ้อไปแล้วอ้อไปแล้ว ตอบ
อิหยังล่ะ
ปวดฟัน ว่า
กรอบนอกนุ่มใน
มันห่อนเนาะ มันก็
ฮะขอซิมเบาๆกันครับ
ทำยังไงมันก็โป๊ะด้วยนะ
กรอบนอกนุ่มใน
เชฟ
ครับซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
เชฟ เชฟซีครับ
แรกๆมันก็ยังยากหน่อยพอเข้าไปข้างในมันก็นิ่มเอง
ร้อนร้อนหน่อย
นัวมาครับนัวมาอ่ะบ้านใส่ใบกะเพรากันนั่นแก้ว ปากหน่อยเด็ด
ไอ้
อืม
ล่างล่างใบสะเดาไว้ห้องพื้นนะครับ
อุ้ยเอาไปสะเดาไปล่างนะ
ใบสะเดาไว้ห้องพื้นนะโอ้
นี่นี่สะเดา
เอาใบสะเดาไปห้องพื้นนะเนาะล่างเลยนะ
โอ้ยมันจะบินนะน่ากินเลย
เว้ย บ่ยี่บ่เป็นห้องผืนเท่านั้น ว่าบองสิเป็นตะ เว้ย ได้กินน้ำมูบ่ล่ะ นี่นี่ใบสะเดาอยู่นี่ เอาไปล่างนะ โยไปพี่โอ เขาบ่มีเนาะใส่ห้องเขาต้องใส่หม้อ พอบ่มี
พูดแม้
เอ้ย อันตำบักหุ่งไหมถาดตำบักหุ่งเก้าไหม
จะถาดตำหุ้งไหมครับ
ไปล่างเลยนะครับ ถาดตำบักหุ่งเก้าไปล่างเลยนะ
หมอเนี่ย
เออผู้ช่วยผู้ช่วย เอาเด้บาดนี่โย ปั๊บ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 
มันอาจจะบ่สวยหรูคือจังโรงแรมห้าดาวเด้อครับเด้อ
ปั๊บปั๊บ นะลุงเอง
แต่ว่า
เว้ยไทยเอาเอาเอาไปนี่ครับเอาไป
บรรยากาศห้าดาวครับผม
หลานสุดที่รัก
เพราะว่าอากาศกำลังหนาวเย็นกำลังพอดีพอดีครับ
พัดแห้งๆครับ
ซึ่งปกติแล้วครับ
มาเบิ้งเฮ็ดให้เบิ้ง
นครสวรรค์สิบ่หนาวแบบประมาณนี้นะครับ
หัวไว้
โอ้ยบอกไป
แต่ว่าก็
เอาปลาดุกใส่ไฟใส่ใส่ใส่ย่างเลย
ถือว่า บรรยากาศได้เรื่องครับผม
สอนได้เทื่อเดียวเด้อ
หากินแบบ
เรื่องนี้ที่ตาลุ่มลงบ่ได้
ลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม
เนี่ย
มาแล้วครับ
เราต้องพลิกมันมีรูแตก
คนอีสานครับ
เฮ้ยเดี๋ยวถือไว้ถือไว้
ไปอยู่ไสก็คือคนอีสานครับ
เราอันนี้ไว้
ถือไว้ เอาลงต่ำๆ
ไปไกลปานใดก็เอาความเป็นอีสานออก
จับแข็งๆถือไว้
แค่นี้นะ
จากตัวบ่ได้
แมน
ปล่อยไว้นั่นเลยแล้วค่อยพลิก
เวลามันหมดแล้วกัน
ต้อง
เป็นการงานตัว
อันนี้มันสุกเอง
ถือไว้นะเดี๋ยว
อะไรครับ
โอ้อยากได้น้ำอย่างน้อยไหม น้ำแข็งมาใส่
ล้างมาดิวะพี่ดิ
ไปมีหอดมือเห่าที่คน เอ้ยจะช่วยอยู่เพิ่งนะ
เอานี่เป็นสูตรที่
เอาทานก่อนจะช่วย
อายุครับ ปั๊บปั๊บ เขาต้องการน้ำครับ
เอาสูตรนี้ครับผม
ต้องต้องการน้ำเขาต้องการน้ำ
สูตรนี้ครับผม
ไอ้สิว่าหยัง
เขาเอิ้นว่าสูตรนกผัดน้ำแข็งครับผม
เอ่อ ไอ้สิว่าหยัง การเฮ็ดอาหารครับมันบ่มีสูตรตายตัว ผู้ใดที่เฮ็ดจังไดก็บ่ผิดบ่มีลิขสิทธิ์ เป้าหมายครับ
อ่าใส่น้ำแข็งด้วยเหรอครับ
คือความแซ่บ
ใส่น้ำแข็งด้วยเหรอ
อ่า เป้าหมายคือความแซ่บครับ
ดูแปลกๆอะครับ
อ่า
กะเพราน้ำแข็งครับผม
เป้าหมายคือความแซ่บนะครับฝาปั๊บโอเคครับ
ควัน
ได้ได้ได้ นะเราคนไปได้ครับ น้ำแข็งละลายเราตักได้เลยครับเราจะเอามาราดเราต้องการน้ำมันสักหน่อยครับ
ไม่ได้บอกให้ผมนอน
เอาถมไม่ได้ครับ
ให้ผมกลับบ้าน
ไหนลุงขอชิมสิลุงว่าอืมรสโอ้ยถึงว่าโยไม่อยู่ฝั่งนี้
ตกลูกเปล่า
อีกทีครับ ตอนนี้จะพอแล้วนะครับ
ร้อนมากเลยนะ
แซ่บบ่ครับผมเป็นไงครับรสชาติ
เอาเราเด้เอาเราเด้ เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมา
มันบละลายเขาเขาออกตัวไฟพี่บ้าอย่าง พร้อมเราเด้โยจับโอ้ยมา เบิ้งเบิ้งเบิ้งมานี่ให้นี่ให้นี่
เหมือนมีความในใจเข้ามาหมดนะเนาะ
อย่าขวางเด้
inner มาเต็ม
แลกเทียแลกเทียว่าแลกเทียว่าไหลสดพอกันเนี่ยแต่ว่าคนละแนวกันเนาะ
เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
หมอนี่กับหมอลำ
เอานำเสนอครับ
โอเคครับพี่น้องโอ้ครับหน้าตาดีครับผม
โอเคครับ
รสชาติว่าดีบ่ครับ
โอเคเดี๋ยวมาติดตามตอนกินอีกแค่นึงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่
บ้านนั้นนี่เดี๋ยวให้หนูพี่ สังกะสีเดี๋ยว
พี่น้องเลย
ต้องชี้เดี๋ยวเขาก็มา
เกี่ยงตับ
เขามา
บ้านถ้าไก่เดินบ้านเรา
เขามาแล้ว
แซ่บบ่แซ่บ
มาดีตัวไปเฮ็ดตัว
เขามา
เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดครับ
เขามากับตู้ตัวไปทั้งหมดแบบก้อนเก้าเดียว
บ้ายคุณตัว
อยากผ่านสะดวกไหมอยากยางรั่ว
อ๋อเขากินของกินยังไงจีได้มา
เอาดิ
ต่อไปพุ่นนี่
เขาเขาจะเลี้ยงข้าวนะ
เขาจะเลี้ยงเขาพาไปบนคน
ก็ได้ครับได้ไม่มีปัญหาครับแต่ผ่านหน้าบ้านอยู่นะ
ต่อแต่
ดูใจจำแปะแปะ
ลูกเนี่ยหนังไม่ได้เห็นไหม
ในหนังก็มี
อ้าว พี่น้องครับเบิ่งผลงานครับ แปนเดือดเตือดครับ บ่ได้เทถิ่มเลยเนี่ยครับแปนเดือดเตือดครับแปนเดือดเตือด ครับ
กิน
ขอ
บ่กินเดาพริกกับตะไคร้
บ่กินเจ้าพี่กับตะไคร้
กับส่วน
กับซ่อนกับผ้าถาดครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ที่พี่น้องติดตามรับชมเราล้อรุ่นน้ำกันนะครับ จนถึงตอนที่จานแฟนเดือดเตือดฝากพี่น้อง กดติดตาม
Subscribe แล้วก็
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กดระฆังตีให้หน่อย
แน่เด้อครับ กับซ่องแป๊ปซี่ อีสาน ต่างแดนครับ
แก้ว